อืม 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 ไปเนาะเบิ่ง อึ๊บ เบิดบ่ มีสองล้ออยู่บ่แม่นบ่เนาะมีสองล้อบ่ รถไถนี่มาแก้ยังไงเนาะนี่รถไถไผจ้ะนี่
รถไถบ่อดำเพิ่น
เออ
เออ มันจะบ่ตก แม่บ่
โดย
หมอเพิ่นบ่ได้เข้ามา
แปด โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ แปดแสนเนาะเป็น อ่า ค่าคนต่อพี่น้องเอ้ยเนาะให้ทางน้องๆเพิ่น เอาเด้อน้องเด้อ
โดยขอบใจ
โดย พากันไปแบ่งกันวันนี้เนาะ
โดย
<laughs> บ่ได้ใช้ใช้จ่ายพี่น้องเอ้ย บรรยากาศมืดๆพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่านี่ก็โอ้ตัว แต่ว่าเหลื่อมพี่น้องเอ้ยเนาะมืดแต่ว่าเหลื่อมแบบ มุกขี้เถ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโตฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ยฮ้อนแบบอบๆเนาะ มุกขี้เถ้าพี่น้องเอ้ยอากาศมื้อนี้ ว่ามืดอยู่หัก ฮ้อนพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดี เบิดสู่คู่สู่คนเนาะบ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวหรืออยู่ฝั่งไทยทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ย ก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่าวแสนเดินทางเข้ามา บ้านเฮือนซานของทางน้องดาวเพิ่นอีกเด้อพี่น้องเด้อเนาะเดินทางมามื้อนี้ก็ เข้ามาเนาะอ่าจ่ายเงินให้ทางน้องๆเพิ่นก่อนเพราะว่าให้เพิ่น กลต่อพี่น้องเอ้ยเนาะกลต่ออันอยู่หน้าบ้านเฮือนซานของทาง น้องดาวนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ กับเอานี่มาให้ทางน้องเพิ่นพร้อมพี่น้องเอ้ยนี่ อ่าบล็อกพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นบล็อกอ่าช่องลมพี่น้องเอ้ย เนาะ อ่ามันจะเป็นช่องแบบว่ากันสาดเนาะพี่น้องเนาะเวลาฝนฟ้าฝนหยังนี่ก็แม่นเข้าบ่ได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันก็เป็นปล่องอยู่เนาะเป็นปล่องช่องลมอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าเวลาฝนตกฝนรินก็มันเข้าบ่ได้พี่น้องแล้วก็กับเสียมแล้วก็เสียมส่วนพี่น้องเอ้ย อ่าที่ว่าทางบ่แสน ซื้อมาให้ทางน้องเพิ่นมื้อนี้หั้นนะเนาะ อ่าบล็อกนี่สามสิบก้อนเนาะพอดีว่าทาง แม่จันเนาะเพิ่นบอกว่าให้เพิ่มพี่น้องเอ้ยเพิ่มบล็อกอีกสามสิบก้อนเนาะ อ่าห้องครัวเพิ่นกับอันห้องน้ำนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าใส่ทั้งห้องน้ำอย่างเดียวเลยมันมีสองข้างพี่น้องเอ้ย เนาะ อ่าโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็เพิ่น อ่าคนต่อเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทางบ่าวจิตบ่าวคำเนาะ อ่าจับกล้องให้หน่อยเด้อเนาะสบายดีเด้อทางนั้นเด้อ
บ่แต่ไกลทุกเดียวเฮ้ยเนาะ
อืมพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดย
อ่าเท่า อ่ะมาจิตเนาะ
อ๋อตัวน้ำดำที่ดีอยู่เนาะ
อ่ามื้อนี้เพิ่นบ่ได้พากันเฮ็ดบ่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อ กลออกเรียบร้อยเบิดแล้วนี่
ลองซับเบิ่งรูปบ่เสียนจักบาท
ทราบเบิ่งบ่
แข็งดีบ่
อ๋อควรก็แบบมาตรฐานดีรอเนาะ เนี่ย
จอดบ่นะ
อ๋อ โอ้โห สภาพเนี่ย เพื่อสิได้เนาะ นี่บ่ว่าไง โอ้ อืม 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 เดี๋ยว อืม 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 อืมอ๋อตัว อืม บ่ขาดบ่ อ๋อยาวเติบเลยบ่จิตเด้ อ้าโธ่พี่น้องเนาะถือว่า อ่าเพื่อกลออกแต่ละตอนี่ก็เติบหนึงอยู่เด้เนาะ
เมื่อยบ่
ฮะ
เมื่อยอยู่บ่
บ่มันก็เมื่อยแน่แหละเนาะคันว่าเฮ็ดดีๆก็ได้ <laughs> ชิวอยากเมื่อยอย่างนี้เนาะ <laughs> เอ่อมีเสียม ขวาน มีดพี่น้องเนาะ อ่าแต่ว่ายังยังเหลือแต่ตอเดียวจักตอก่อนเฮาเว้ากันมื้อนั้นน่ะ สี่บ่
ดีต่อ
อันนี้บ่ อ่า สี่ต่อใช้สี่ต่อ ตัวนี้ได้จ้ะ เออตัวนี้ ตัวนี้เพิ่นก็เออเพิ่นเพิ่นตัดออกเลยกันเนาะ
ตัดเอาเลย
สี่ต่อตัวนี้บ่ได้ขุดตัวนี้เนาะ แต่ว่าก็ตัดออกเลยพี่น้องเนาะ เพิ่นตัดออกจากนี้เลย แต่ว่าตัวนี้มันต่อใหญ่เด้ได้ขุดออกตัวนี้ เออ พี่น้องเอ้ย สองต่อนี่ใหญ่เลยสองต่อนี่ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดบ่มื้อนี้เนาะ บ่คำ ตัวนี้สิบสี่ก้อนแต่ว่าแสนซื้อมาก่อนนะ ซื้อมาเพิ่มตัวเก่าอีก ฮ่าเจ้าพี่น้องเอ้ย โอ้ น้องดาวเอารถไถใหม่บ่นี่เนาะ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยมันยังอันนี้เนาะ ทอทออันทอควันเพิ่นบ่นี่ โอ้ย
เจาะเชื่อมข้างในนี่เนาะ
ลึกล็อกอันนี้พี่น้องเอ้ยคงสิดังต่ำต่ำแท้เนาะ เจาะยิงเข้าไปเลย โอ้สายพานเพิ่นก็
อืม
แบบเป็นเป็นเป็นแขวไปซิเลยเนาะ
แตงบ่
อ่า
ตกแตงนี่เนาะ
โก โกแลมโบ้บ่บ่จิตแม่นบ่
นะ โกเรน
โกเลน
โกเรนโด
สบายดีน้องลาว
โดยสบายดี
อ่าบ่ได้พากันกวนต่อบ่มื้อนี้
เที่ยงมันฮ้อนแดด
พักเที่ยง
โดย
อ่า
ช่วงอ่อนๆเนาะ
กวนแต่มื้อใดจ้ะตัวน่ะ
กดวานน่ะ
กวนวานนี่บ่
โดยเก้าโมงเรามากล
โอ้จักคนก็กวนน่ะ
ตอนแรกน่ะสามคน
สามคนบ่
โดย
อ่าสามคนพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ยังบ่ได้กวนมื้อนี้เนาะ
โดย
อ่าตอนแลงบ่ตอนแลงยังสิกวนต่ออีกบ่
โดยตอนแลงถ้าเบิ่งมันบดนี่แหละ
อ่าอันนี้แบบบ่ได้เอาจักรตัดเอานี่เนาะ
กวาดตัด
แบบ แบบอันขุดลงแล้วก็เอาขวาน ซับออกไปเรื่อยๆเนาะ
โดย
เขาว่าจักรก็ตัดบ่ได้เนาะมันสิตัดยากแหละ
โดย ตัดยากอาจจะ
<laughs> มันมันมันเป็นคาขี้ดินมันบ่คือเฮาปักต้นไม้เลยเนาะ
โดย
บ่คือเฮาปักต้นไม้พี่น้องเอ้ย อ่าโธ่ ถือว่าเบิดมื้อเลยบ่เมื่อวานนี่
โดย
โดนเติบบ่ต่อหนึ่ง
กระโดนเติบ
ใช่ไหม <laughs> โดนเติบอยู่เลยเนาะ
โดย
เออทางใช้น้ำหรือบ่นี่
ยัง
อ่าเป็นได้ไรเฮาได้สั่นยังมีช่างมาเฮ็ดแต่บ่
บ่มี
อ่าบ่มีช่างมาเฮ็ดให้ซ้ำพี่น้องเนาะ ยังบ่เลยยังก็เลยยังบ่ฮู้ซ้ำว่าสิแนวใด
โดย
อ่า อ่าพี่น้องเอ้ย เจ้าเฮ็ดบ่เป็นบ่
บ่เป็น
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า แล้วป้าไปหันน่ะก่อนเนาะ
โดย
ถ้า มี โอกาสเดี๋ยวบ่แสนสิมา ถ้าสิเฮ็ดให้มันก็ใช้เวลาล้นเติบเลยเนาะ อ่ามันก็เฮาก็หลายทางไปนำแน่นะพี่น้องเนาะมันต้องปกติมันก็ต้องมี
โดย
ช่างอะไรมาเฮ็ดให้เนาะ บ่มีเลยบ่ช่างอยู่ทางบ้านนี่
มันบ่มีมันบ่มีไผมาหาใส่ให้
อ่า ยากแล้วซั่นพี่น้องเนาะก็ได้สูบเอาคือเก่าแล้วซั่นเนาะ
โดย
อ่า ต้องได้สร้างแก้วได้เพิ่นสิมามื้อใด
บ่รู้คือกันว่าเพิ่นสิมามื้อใด
อ่า บ่ฮู้ซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ จั่งใดล่ะบาดนี้ มีแต่รอไปก่อนนะเด้อน้องเด้อ
โดย
ถ้าไปก่อนเนาะว่าสิได้ใส่มื้อใดก็อ่าครับอันคือจะเห็นทางอันบ่าวยังบ่าวนี่เพิ่นเข้ามาบ่เข้าเข้ามายังจ้ะ
โดย เพิ่นก็เข้ามาอัปเดตเบิ่งนั่นแหละ
อ๋อมาอัปเดตเบิ่งเนาะ
โดย
อ๋อโดยโดยอ่าบ่เป็นหยังสามีแต่ว่าปะไว้ให้ก่อนเนาะ
โดย
ถ้าว่ามื้อใดอ่าทางบ่แสนบ่บ่ฟ้าวไปเวียกพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิใส่ให้ทางน้องเพิ่นเพราะว่ามันก็มื้อนี้ก็แล่นหลายทางอยู่พี่น้องเนาะเฮาก็
โดย
คันสิเฮ็ดทางน้องเพิ่นก็มันมันก็ใช้เวลาเติบอยู่อืมช่างก็บ่มีหรือว่าถ่ายทางช่างช่างแก้วเพิ่นมาเพิ่นเพิ่นลงเป็นบ่ช่างแก้ว
โดยเพิ่นใช้เป็นอยู่
อ่า
ทางน้องดาวก็เคยใช้อยู่แต่ลืม เคยใช้เทื่อหนึ่ง
อืมเจ้าเคยเฮ็ดอยู่แม่นบ่
เฮ็ดตั้งแต่อยู่บ้านอ้ายธงพู้นแหละ
อ่าเคยเฮ็ดอยู่แม่นบ่เคยเฮ็ดหากลืม
โดย โดย
มันก็มีหยังเฮามีแต่เฮาดึงท่อตัวนั้นขึ้นดึงออกท่อตัวนั้นน่ะดึงออกแล้วก็มีแต่ประกอบท่อตัวนี้นี่ประกอบประกอบสายอะสายยางอะใส่
โดย
ประกอบสายยางใส่แล้วก็เฮาก็เอาปอกมันสิมีปอกอยู่ที่ว่าซื้อมาน่ะ
โดย
มันมีปอกแล้วก็หันปอกนะหัดใส่กับสายหั้น
โดย
อ่าแล้วก็แล้วก็มัดเชือกใส่บัดนี้มัดเชือกใส่หูใดนะอ่าแล้วก็สิมีหยังบัดนี้ก็ย้อนลงไปเลยแล้วบัดนี้
โดย
<laughs> เอ่อที่ว่าเฮาได้ก็มันก็ได้ตัดสายไฟนั่นแหละตัดสายไฟแล้วก็ต่อไม้อ่าตัดสายไฟแล้วก็ต่อเคียนเคียนเคียนดีๆแล้วก็มันสิมีสก๊อตกันน้ำก็คือว่าก็คือว่าสายต่อมันน่ะลงฮอดลงฮอดลงฮอดน้ำมันก็ก็เอาสก๊อตกันน้ำเคียนเคียนเคียนไว้
โดย โดย
อ่าอันคือว่ามันยังโผล่อยู่เทิงพี่ก็บ่เคียนธรรมดาหรือว่าเคียนกันน้ำก็ได้เพราะว่ามันมีมีสก๊อตกันน้ำอยู่
โดย
อ่าแล้วก็เคียนทับต่อกันหั้นแล้วก็มันก็อันวันนี้เราก็ตัดสียาวในตัวอันตัวปลั๊กเสียบมันน่ะหรือว่าเราอยากใช้สวิตช์บอกก็ได้นะเนาะ
โดย
อ่าแต่ว่าคันคันว่าบ่แซ่นเฮ็ดก็ได้อยู่ก็เคยเฮ็ดอยู่คันติดตั้งได้อยู่ส่ำนี้พี่น้องเนาะคือมื้อนั้นก็สร้างรถมาเฮ็ดให้มื้อนั้นก็ของลุงน้อยก็บ่ได้ติดตั้งเองพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราก็คือว่าแหละมันคันคือว่าเพิ่นมาเฮ็ดให้ก็มันก็ไวหั้นนะสร้างมาเฮ็ดหั้นนะมันก็ไวพี่น้องเอ้ยอ่าอ่าพอดีว่าทางบ่จิตเพิ่นสายเข้าพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเฮาเฮาดึงออกก็ได้เนาะเอ้ยเฮาดึงพร้อมกันเลยก็ได้
โดย โดย
ดึงขึ้นพร้อมกันเลยดึงขึ้นมาพาดมีคำว่ามีทั้งอ่าดึงดึงขึ้นพาดจากกกไม้แล้วก็ดึงไปเรื่อยๆอ่าดึงขึ้นสุดแล้วก็มันก็บ่ยาวปานใดดอกอันประมาณเท่าใดก็สามบ่ฮอดดอกสามสิบประมาณ
โดย
ซาวซาวกว่าเมตรบ่ฮอดได้สิบกว่าเมตรนี่แหละเขาเจ้าเอาลงไปบ่เลิกหรอกมันมีอยู่ประมาณสามสี่ท่อนี่นะท่อนะ
โดย
เขาเจ้าเอาปล่อยลงไปนะดึงขึ้นแล้วก็ดึงขึ้นแล้วก็เอาประกอบท่อนั่นลงไป
โดย
อ่ามันก็บ่น่าสิยากปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> อ่าก็แนะนำทางน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าอันใดบางอย่างบางสิ่งบางอย่างอันใดที่ว่าเราพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเฮ็ดไปเนาะเอ้ยเนาะเพราะว่ามันก็เป็นของเราเองอะนะ
โดย โดย
อ่ามันมันบ่ยากหรอกพี่น้องติดตั้งอะนะคันว่าเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเองได้ก็ดีเนาะมันก็ประหยัดค่าอ่าใช้จ่ายหรือว่าจ้างเพิ่นมาอีกพี่น้องเอ้ยคันว่าเราให้ช่างเพิ่นมาเฮ็ดให้นี่ก็มันก็อ่ามันต้องได้จ้างเพิ่นคือว่าหั้นแหละเนาะ
โดย โดย
อ่ามีแต่อ่าสิมาจ่ายเงินตัวนั้นเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
อันสิจ่ายเงินค่าคนต่อแหละ
โดย
อ่าตอนละสองแสนบ่
โดย ยังต่อหนึ่ง
<laughs> ยังต่อหนึ่งเนาะ
โดย
อ่ายังต่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยนะก็ตอนละสองแสนเฮ็ดสามคนบ่
โดย
อ่าสองแสนแล้วก็สิเอาเงินให้แล้วก็คันว่าเรากลเราออกแล้วต้องต้องได้เคลียร์ดินคืนบ่หรือว่าไงเนาะ
โดย ถ้ากลออกเบิดแล้วสิต้องได้ปรับก่อน
อืมมื้อนี้ก็ว่าก็ซื้อเสียมมาอยู่ซื้อเสียมกับมันกับส้วนแหละแต่ว่าเสียมจกน่ะยังยังบ่ทันได้มี
โดย โดย
ยังเดี๋ยวสิหาซื้อต่างหากหม้องมันมีลาบมีหยังก่อนน่ะนะแต่เสียมจกอะแต่ว่าเสียมส้วนนี่ก็ลามไปอะไรก็ได้เอาเฮ็ดใส่น่ะ
โดย
อ่าเนาะเราก็เฮ็ดใส่นำเนาะมันบ่ยากหรอกเนาะไอ้ลามเสียมจกเสียมส้วนน่ะนะ
โดย
อันใดที่ว่าเราเฮ็ดได้ก็อยากให้น้องเพิ่นเฮ็ดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบ่หยังก็คันเราสิซื้อซื้ออย่างเดียวมันก็ <laughs> เฮ็ดใส่นำพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดเฮ็ดให้นำมันจั่งมันจั่งคืออะไรคือส่ำนั้นแหละเราก็ถากถากแล้วก็ใส่มันบ่ยากดอกลามเสียมส้วนน่ะ ครับก็บ่าวซื้อบล็อกมาพร้อมเด้อมีแต่เอาล้อไปยู่เอาไปเอาล้อไปยู่เอาเอาบล็อกก่อนไปว่าบ่ได้เอารถขึ้นมาฮอดพี่พี่น้องเอ้ยโอ้เนาะทางช่างแก้วเพิ่นก็มื้อใดเด้เพิ่นสิมาติดตั้งอันนี้ให้เนาะเพิ่นบอกอยู่บ่เนาะ
เพิ่นบ่บอก เพิ่นมีแต่ว่าท่ามันแดด
ถ้ามันแดดเนาะ
โดย
เกี่ยวกับแดดนะพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่เกี่ยวกับแดดกับฝนนะว่า <sighs> เนาะบ่ก็อยากให้เพิ่นมาติดตั้งให้มันแล้วอะนะมาไว้หล่นก็มันสิอยากให้มันแล้วเป็นบางอย่างบางอย่างไปเฮาก็คันว่าสิอืมคือว่าเพิ่นก็คาเวียกอยู่ทางนั้นอีกเนาะ
โดย
อะไรก็ติดตามนำกันไปเบิ่งพี่น้องเนาะทางบ่แซงก็จักสิว่าจังใดนะเพิ่นมันบ่มีสร้างมาเฮ็ดให้เฮาก็เฮาก็ไปบ่เป็นคือกันได้พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่ามีสร้างมีหยังงานมันก็ เดินอยู่แล้วเนาะเรื่องเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานที่ว่าสร้างเพิ่นมาเฮ็ดให้อะ นี่เฮามาแล้วก็ยัง คือเก่าพี่น้องเอ้ยมีแต่ซื้อเครื่องมาให้บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ <laughs> มีแต่รอไปอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้ย อ่าๆ ไปเนาะเบิ่ง อึ๊บ เบิดบ่ มีสองล้ออยู่บ่แม่นบ่เนาะมีสองล้อบ่
ลมมันทางแบบมีเลย
บ่ได้บ่ อ่า แล้วกับตอนนั้นเพิ่นก็บอกให้ตัดออกแน่นอนเลย มองนะ
โดย
อ่าแล้วเอาขวานซับๆไว้ออกก็ได้นะ ดึงออก ไปเอาอันนี้ลงก่อน อ่ะ บ่สิบ่ได้ถอยรถขึ้นไปเทิงเลยพี่น้องเนาะมันจะเอาล้ออยู่ออกใกล้ๆนะ บ่หลายก้อนปานใดขนซอยกันจักหน่อยก็เบิดแหละ อันเพิ่นแตกเห็นได้พี่น้องเอ้ย ช่วงลม เนี่ยทางแม่เพิ่นบอกว่าให้เพิ่มซะอีกน้องเอ้ย
โดย
ตอนแรกก็ว่าสิใส่ข้างละแถวอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า นี่ใส่เรียงกัน หลายหลายก้อนเติบอยู่ ใส่ห้องน้ำมาแน่นอนเอ้ย ข้างห้องน้ำสองข้างอันนี้
โดย
ได้เพิ่มเข้าไปอีก อยู่ได้บ่ล่ะเนาะใช้หลายอยู่ได้บ่ล่ะ
ได้
เอากวนออกแล้วก็เฮาก็ได้ซาขึ้นมาคือเก่าได้ดินนั่นกันเนาะ
โดย
อ๋อหมู่นี่กลัวลงอาบน้ำได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ได้บ่ล่ะน้องดาว <laughs> ไปพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยว ยังเหลือบ่หลายก้อนบัดนี้มาอีกทีนึงก็คือสิเบิดอยู่
มึงดึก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 ก่อน
ได้บ่ โลมบ่คาบ่ <laughs> ไปหาม เออ
ดึงไปวิทย์ไหม กูวิทย์กี่ตัว
โอเค มันแดดเอ้าเนาะ บ่บ่แม่นว่าสิ บดเด้อเย็นนะพี่น้องเนาะ มันเอาเอ้าไปนึงนะ คือว่าแข็งไง บล็อกเพิ่นนี่คักอยู่เดะ แข็งพี่น้องเอ้ย อืม บางบางร้านนี่โอ้ย จับไปสิก็คู่โคบเหมาะ ฮ่าเธอ ล้อหนึ่งยกบ่ได้เนาะ ชุกบ่ได้บ่เนาะ
ได้อยู่ครับบ่ใช้หลาย
อ่า รถไถนี่มาแก้ยังไงเนาะนี่รถไถไผอ่ะนี่
รถไถ บ่อดำเพิ่น
เออ โอ้ยฮ้อนพี่น้องเอ้ย ได้บ่ งามเลยพี่น้องเอ้ย อ่า เปิดจะดอกปานนี้เนาะมีสองเที่ยว สองเที่ยวพอดีเบิด ไป มาสิย้ายรถใหม่พอดีกระเทินพี่น้องเอ้ย
ถ้าดึงเด้อ
ฮ่าเจ้า
เบิดทำดึง
บ่ได้บ่น้องดาว บ่แล้ว ระวังเด้อ คาขี้ตมอยู่จักบ่นี่ <laughs> โอเค ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เบิดพี่น้องเอ้ย ฮ้อน ฮ้อนฮ้อนอีหลี บ่สิตกแฮงได้บ่แลงนี่
เออ มันจะบ่ตก
เสียม นี่ ต่อนี่เอาขวดมาซับออก ฮะตามทางแม่เพิ่นบอกมาพี่น้องเอ้ย โอเควันแรกบัดนี้เนาะ
โดย
ฮ่าเด้อพี่น้องเอ้ยออกกำลังกาย เผาไขมันได้นิดนึง <laughs> พากินข้าวแล้วบ่มื้อนี้ ยังบ่
ยังแต่ข้าวเที่ยง
ยังข้าวเที่ยงฮะ
โดย
ซื้อปิ้งไก่ชิ้นแห้งมา นี่เสียมเดี๋ยวน้องเด้อ
โดย
ยังเหลือแต่อิหยัง จกจอกอยู่ว่าพี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่ได้ซื้อมาให้
โดย
ส่วนนี้ก็เอาไว้ไม่เฮ็ดล่ามใช่ พี่น้องเอ้ย ฮ้อนแห้งอีหลีพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าเดี๋ยวไปเซ็นสิเอาเงินให้ก่อนเนาะค่าอันเพิ่น อ่าคนต่อทางอันน้องเพิ่นก็เฮ็ดนำกันบ่ น้องดาว
โดยเฮ็ดนำกัน
อืม เฮ็ดนำกัน แม่เจ้าบ่ได้เข้ามาพี่บ่เดี๋ยวนี้
แม่บ่
โดย
บ่ เพิ่นบ่ได้เข้ามา
แปด โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ แปดแสนเนาะเป็น อ่า ค่าคนต่อพี่น้องเอ้ยเนาะให้ทางน้องๆเพิ่น เอาเด้อน้องเด้อ
โดยขอบใจ
โดย พากันไปแบ่งกันบัดนี้เนาะ
โดย
<laughs> บ่ได้ใช้ใช้จ่ายพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็เป็นทางแม่จันคือเก่าเด้อน้องเด้อ
โดย
เครื่องของที่ว่ากับมัน บล็อกที่ว่าบ่ซื้อมานี่ก็
โดย
พอดีซื้อบล็อกกับมันเสียมอิหยังเนี่ย อ่าพอดีเบิดอยู่แสอ่าสี่แสน สี่แสน หกสิบนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าซื้อมาให้ทางน้องเพิ่นมื้อนี้นะมีแต่ว่าฝากขอบคุณขอบคุณทางแม่เพิ่นเด้อน้องเด้อ
โดย
โดย
ก็ขอบบุญขอบคุณเด้อทางแม่ ถ้าแม่ทำธุรกิจก็ขอให้แม่ราบรื่นข้างหน้า แม่ไม่ให้ลูกแต่แม่ขอให้กลับคืนให้แม่เท่า ถ้าแม่ มาให้ลูกแต่แม่ก็ ให้กลับคืนหาแม่เด้อสาธุ ก็ขอบใจทางอ้ายนำเด้อที่นำสิ่งของมาให้ในมื้อนี้
โอเค
ไปไสมาไสเดินทางปลอดภัยสาธุ
โดย อ่าตื่นเต้นอย่างนี้น้องดาวมื้อนี้เนาะ
โดย
<laughs> อ่าขอบใจหลายๆคือกันเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
มีแต่ว่าอ่าให้เฮือนชาติแล้วไวๆพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่ามีแต่รอแต่ทางสร้างเพิ่นนั่นแหละบัดนี้ เพิ่นมาเฮ็ดให้ เครื่องของเราก็ซื้อ มาเรื่อยๆเลยพี่น้องเอ้ย รอแต่ทางสร้างเพิ่นมาเฮ็ดให้เท่านั้นบัดนี้
โดย
อ่า โอเคเด้อน้องเด้อ
โดย
เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในบ่สิเข้ามาใหม่เด้อ
โดย
อ่ามีหยังก็จั่งสิเข้ามาบัดเท่า อ่า ผู้ใดเท่าสร้างเพิ่นมาติดตั้งบานให้บัดนี้เด้อ
โดย
อ่าสร้างมาติดตั้งบานให้ก็จั่งสิเข้ามาใหม่พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าขอบใจทางหมอคำเพิ่นหลายๆจับกล้องให้เด้อ <laughs> โดยโดย อ่าโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ ลำลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกันใหม่คือมื้อนี้ก็ อ่า นี่แหละเรื่องต่อนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเอาเงินมาให้ทางน้องเพิ่น คนต่อค่าคนต่อเนาะแปดแสนกีบว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็ เพราะว่าต่อละสองแสนเพิ่นไล่ต่อละสองแสนพี่น้องเอ้ย อ่า ก็ถือว่าเพิ่นกลเป็นที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็อันนี้ก็เพิ่นว่าสิตัดออกแล้วแหละพี่น้องเอ้ย เอาสำหรับคลิปนี้แล้วพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเนาะสำหรับวันนี้ทำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนได้พบพ้อกันใหม่สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเอ้ย